Hello students, welcome to English class. สวัสดีค่ะ ครูอ้นสุดารัตน์ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษวิทย์ครูอ้นค่ะ เนื้อหาที่ครูอ้นจะนำมาฝากในวันนี้ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ บทเรียนในวันนี้นะคะที่ครูอ้นนำมาฝากเป็นเรื่อง this กับ that ค่ะ เอ๊ะ this กับ that คืออะไรนะ ไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรากันก่อนนะคะ
นักเรียนหลายๆ คนอาจจะเคยได้เรียนรู้คำศัพท์เหล่านี้มาบ้างแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นการทบทวนความรู้และคำศัพท์ของนักเรียนค่ะ คำแรกนะคะ นักเรียนเดาออกไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เรียกว่า pen pen P E N pen แปลว่าปากกาค่ะ Pencil pencil P E N C I L pencil แปลว่า ดินสอนะคะ Book book B O O K book หนังสือ Eraser eraser E R A S E R eraser ยางลบ Ruler ruler R U L E R ruler ไม้บรรทัด Fan fan F A N fan พัดลมค่ะ Table table T A B L E table โต๊ะ Chair chair C H A I R chair เก้าอี้ Doll doll D O L L doll ตุ๊กตา Bed bed B E D bed เตียง วิธีการใช้ this that this แปลว่า นี่ คือสิ่งที่อยู่ใกล้ผู้พูดนะคะ ส่วนคำว่า that แปลว่านั่น หมายความว่า เราหมายถึงสิ่งที่อยู่ไกลผู้พูดค่ะ เราจะสังเกตว่า this กับ that ใช้แทนคำนามที่เป็นเอกพจน์เท่านั้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ This แปลว่านี่ ตรงนี้นะคะ เพื่อใช้แทนคำนามที่เป็นเอกพจน์ที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น This is a pen. This is a pen. ประโยคนี้แปลว่า นี่คือปากกาหนึ่งด้ามค่ะ สังเกตว่าปากกาจะมีแค่ด้ามเดียวเท่านั้นนะคะ This is an eraser. This is an eraser. ประโยคนี้แปลว่า นี่คือยางลบหนึ่งก้อนค่ะ เห็นไหมคะ ว่ายางลบอยู่ใกล้กับผู้พูด และยางลบเนี่ยก็มีเพียงแค่หนึ่งก้อนเท่านั้นค่ะ ส่วนคำว่า that T H A T that แปลว่านั่นหรือนั้นตรงนั้น จะใช้แทนคำนามที่เป็นเอกพจน์ ที่แทนสิ่งของที่อยู่ไกลตัวผู้พูดนะคะ ที่มีจำนวนเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ That is a table. That is a table. แปลว่า นั่นคือโต๊ะหนึ่งตัวค่ะ เห็นไหมคะว่าโต๊ะอยู่ไกลตัวผู้พูดมากเลยค่ะ That is a fan. That is a fan. นั่นคือพัดลมหนึ่งตัว หรือ this กับ that เราสามารถใช้วางหน้าคำนามได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ เช่น This cat is fat. This cat is fat. นักเรียนจะสังเกตว่าคำนามอยู่หลัง this นะคะ ประโยคนี้แปลว่า แมวตัวนี้อ้วนค่ะ That book is pink. That book is pink. นักเรียนจะสังเกตคำนามนะคะ คำนามก็คือหนังสือ B O O K อยู่หลังคำว่า that นะคะ นั่นเราก็หมายถึงว่าหนังสือเล่มนั้นสีชมพูค่ะ
เอาละค่ะ เมื่อสักครู่เราได้ทราบความหมายของคำว่า this กับ that ไปแล้วนะคะ นักเรียนน่าจะสร้างประโยคบอกเล่าได้แล้ว เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ This is a book. This is a book. แปลว่า นี่คือหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าคำว่า this แปลว่านี่ ซึ่งอยู่ใกล้ผู้พูด That is a table. That is a table. นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าโต๊ะเนี่ยมันอยู่ไกลครูอ้นมากเลย ครูอ้นก็เลยใช้ประโยคว่า That is a table แปลว่า นั่นคือโต๊ะหนึ่งตัวค่ะ This is a pencil. This is a pencil. แปลว่า นี่คือดินสอหนึ่งแท่งค่ะ That is a pen. That is a pen. แปลว่า นั่นคือปากกาค่ะ ช่วง practice time.
ช่วง practice time วันนี้นะคะ ให้นักเรียนช่วยคุณครูอ้นตอบนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ว่าเราจะเติม this หรือเราจะเติม that ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตจากสัญลักษณ์มือที่ชี้ไปสิ่งของที่เป็นคำนามเอกพจน์นะคะ ข้อที่ 1 จุดจุดจุด is a ruler. นักเรียนเดาได้ใช่ไหมคะว่า ruler แปลว่าอะไร และมันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ข้อนี้ตอบ this หรือ that คะ ข้อนี้ตอบ that ค่ะ T H A T that แปลว่านั่น ประโยคนี้อ่านว่า That is a ruler นั่นคือไม้บรรทัดหนึ่งอันค่ะ จุดจุดจุด is my pen. Is my pen. นักเรียนจะเติม this หรือเติม that ดีคะ เก่งมากกันเลยนะคะ ข้อนี้เติม this ค่ะ This is my pen. This is my pen แปลว่า นี่คือปากกาของฉัน Doll is cute. Doll is cute. ถ้านักเรียนสังเกตมือ นักเรียนจะรู้คำตอบแน่นอนค่ะ ว่าข้อนี้ตอบ this นั่นเองค่ะ This doll is cute. This doll is cute. ตุ๊กตาตัวนี้น่ารัก I don't like shirt. I don't like shirt. เอ ข้อนี้จะตอบ this หรือ that ดีนะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อนี้ตอบ that ค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตจากรูปมือแล้ว เขาชี้ซึ่งอยู่ไกลจากเสื้อเชิ้ตตัวนั้นค่ะ ก็เลยต้องใช้ that นะคะ Is a teacher. Is a teacher. ข้อนี้ตอบ this หรือ that ดีเอ่ย ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ข้อนี้ตอบ this นะคะ เพราะว่าผู้พูดอยู่ใกล้ค่ะ ประโยคนี้อ่านว่า This is a teacher. This is a teacher แปลว่า นี่คือคุณครูหนึ่งท่านค่ะ
ช่วง We can do it.
ช่วง We can do it ในวันนี้นะคะ คุณครูอ้นจะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ การพูดตัวอย่างประโยค this หรือ that ค่ะ โดยยกตัวอย่างจากสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียน ที่มีจำนวนเพียงแค่หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งอันนะคะ มาหนึ่งประโยค และส่งคลิปทางไลน์กลุ่มวิชาภาษาอังกฤษนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนเรื่อง this that ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เรามาทบทวนก่อนจากกันวันนี้กันดีกว่าค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ this แปลว่าอะไร และ that แปลว่าอะไรนะ ครูอ้นเฉลยให้ค่ะ This แปลว่า นี่ คือสิ่งที่อยู่ใกล้ผู้พูด เราสามารถใช้คำว่า this ในการสร้างประโยคบอกเล่า กับสิ่งของที่มีเพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญต้องอยู่ใกล้ตัวผู้พูดด้วยนะคะ ส่วน that เนี่ย แปลว่า โน่นหรือนู่น ที่สามารถไว้สร้างประโยคบอกเล่า ที่เราใช้กับสิ่งของเพียงแค่หนึ่งอย่างเหมือนกันค่ะ แต่เพียงแค่มันอยู่ไกลตัวผู้พูดเท่านั้นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปท่อง กลับไปอ่าน ดูคลิปคุณครูอ้นเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้คุณครูอ้นลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
เรามาดูคลิปตัวอย่างกันนะคะ Hello, my name is สุดารัตน์เพชรประภัย I am in ประถม 4/5 Number 1 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดประโยคเกี่ยวกับ this that ค่ะ This is a pen. นี่คือปากกาหนึ่งด้าม That is a TV. นั่นคือโทรทัศน์หนึ่งเครื่อง